เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ก็ขอมาเอาใจสายฟาร์มสายปล่อยบอทกันเสียหน่อยนะ กับ 15 เกมมือถือ IDLE RPG ที่น่าเล่นที่สุดบน Store ไทย 2025 นี้กันนะครับ หลายเกมเนี่ยอาจจะเปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังเล่นกันได้แบบยาวๆ และมีอัปเดตต่อเนื่อง สายชิลสายตีมอนเก็บของแบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอเนี่ยมาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ แต่ละเกมที่รวมมานั้นทั้งภาพสวยมีสไตล์ ระบบดี ฟาร์มเพลินจัดกันมาให้ครบ จะมีเกมอะไรที่ติดอันดับกันบ้างในคลิปนี้ ก่อนจะไปดูครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับ กับเกม Tower of God New World เกมมือถือแนว IDLE RPG ที่หยิบโลกจากการ์ตูนดังหอคอยเทพเจ้ามาสร้างเป็นเกมมือถือได้อย่างน่าสนใจ ผู้เล่นจะได้จัดทีมตัวละครจากซีรีส์ออกต่อสู้ในแบบเรียลไทม์ไฮไลท์เด็ดของเกมอยู่ที่ระบบตำแหน่ง และก็ลำดับความเร็วที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆครับ นอกจากนั้นแล้วโหมดเนื้อเรื่อง dungeon รายวัน arena เกมนี้ก็ใส่กันมาครบ แถมงานภาพกราฟิกยังมาแบบ 2D สดใส ตัวละครนั้นถูกออกแบบมาได้ตรงกับต้นฉบับ ถ้าใครเคยอ่านเว็บตูนมาก่อน น่าจะอินกับการได้ควบคุมเหล่าตัวละครที่คุ้นเคยกันแล้วครับ เล่นง่ายฟาร์มกันได้เรื่อยๆ เหมาะทั้งสายชิลสายจัดทีมกันแบบจริงจัง ใครเป็นแฟนของ Tower of God บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับ เกมอันดับที่ 2 Soul Strike X Zenonia เกม IDLE RPG เล่นง่ายฟาร์ม auto แม้ปิดเกม เหมาะกับคนที่อยากพัฒนาทีมไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ จุดเด่นอยู่ที่ระบบการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละ ที่มีความหลากหลาย จัดทีมกันได้อิสระ และโหมดการเล่นที่ใส่กันมาเพียบ ทั้งเนื้อเรื่องและก็บอส งานภาพมาในแนวแฟนตาซีสไตล์อนิเมะเอฟเฟกต์ skill จัดเต็มในแบบของตัวเอง ล่าสุดไป collab ร่วมกับ Zenonia ครับซีรีส์เกม RPG ในตำนานของเกมมือถือยุคแรกเริ่ม เพิ่มเติมคือมีตัวละครดังจากแฟรนไชส์มาให้สะสมกันครบ พร้อม skill เฉพาะตัวที่ใช้งานได้จริงในทีม ถ้าคุณกำลังตามหาเกม IDLE RPG ที่เล่นง่ายภาพสวย และมีคอนเทนต์ให้ไล่ตามกันแบบยาวๆ นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ เกมอันดับที่ 3 AFK Journey เกมแนว Tactical IDLE RPG ที่คว้ารางวัลเกมยอดเยี่ยมจากหลายสำนักเมื่อปีที่ผ่านมา AFK Journey โดดเด่นด้วยงานภาพกราฟิกแฟนตาซีที่ดูและสบายตา และเสียงดนตรีที่ไพเราะมากๆ ตัวเกมจะให้เราเลือกจัดทีม 5 ตัวละครออกเดินทางผจญภัยสำรวจแผนที่ขนาดใหญ่ พร้อมแก้ไขปริศนาและล่าบอส ระบบการต่อสู้เน้นการวางแผน ซึ่งนอกจากโหมดหลักแล้วยังมี arena โหมด roguelite และโหมด co-op ที่เล่นร่วมมือกับเพื่อนได้สูงสุด 3 คนด้วยกันเล่นง่ายฟาร์ม auto และยังมีคอนเทนต์ให้ลงมือจริงกันด้วย ไม่ใช่แค่ปล่อยจอเท่านั้นละครับ จัดได้ว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่แม้ไม่ต้องรีบเล่น แต่ก็ยังรู้สึกสนุกกันได้แบบยาวๆละครับ มากันกับเกม Eversoul เกมแนว IDLE RPG สไตล์อนิเมะที่โดดเด่นตั้งแต่งานภาพไปจนถึงคอนเซปต์ของโลกในเกม เราจะได้รับบทเป็นผู้กล้าที่ต้องรวบรวมเหล่า soul สาวๆจากเผ่าต่างๆ มาต่อสู้กับศัตรูที่คุกคามโลก ตัวเกมมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เสียงพากย์ญี่ปุ่น และ cutscene ทำออกมาได้ดี ระบบการเล่นเกมนี้ครับมาในแนว idle ที่ไม่ยุ่งยาก ตัวละครเนี่ยฟาร์มกันได้แม้ออฟไลน์ไปแล้วครับ มีทั้งหมดการต่อสู้ล่าบอส quest รายวัน และภารกิจอื่นอีกมากมายที่เกมนี้ใส่เอามาไว้เพียบจริงๆเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เกมสายชิลครับ แต่โดยรวมก็ยังคงมีอะไรทำเยอะมากๆนะภายในเกมนี้ อันดับที่ 5 Fortress Saga อีกหนึ่งเกม IDLE RPG ครับที่จะให้คุณจัดทีมฮีโร่ขึ้นรถบัสออกผจญภัยแบบไม่ต้องหยุดพัก ตัวเกมของเขาเนี่ยจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครมาแบบง่ายๆ แต่ว่าจะค่อยๆ ปลดล็อกลูกเล่นไปเรื่อยๆ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับ ภาพมาสไตล์แบบ pixel art สีสันสดใส เป็นการเล่าเรื่องที่มีอารมณ์ขันเล็กๆ ฮีโร่แต่ละตัวจะมีท่าไม้ตาย และก็สายการเล่นเฉพาะทางนั่นเองครับทำให้เกมนี้จัดทีมได้สนุกกว่าหลายๆ เกมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะเป็นสาย idle ครับแต่ยังมีคอนเทนต์ให้เล่นจริงเยอะพอสมควรไม่ใช่แค่ปล่อยบอทเพียงอย่างเดียวครับ เกมนี้ยังมี arena dungeon และก็ raid boss ให้ลุยกันได้แบบไม่ซ้ำซาก เหมาะสำหรับสายเล่นเกมเรื่อยๆ ที่อยากได้เกมผ่อนคลายแต่ยังรู้สึกว่าได้เล่นเกมอยู่นั่นเองนะครับ อันดับที่ 6 Stellar Traveler เกมแนว IDLE RPG ผสมความเป็นไซไฟที่จะพาเราท่องจักรวาลไปกับการจัดทีมสุดเฟี้ยวครับ ซึ่งตัวเกมนี้จะให้เราจัดทีมฮีโร่ตะลุยด่าน อัปเกรด skill ปั้นของเทพ และสะสมทรัพยากรกันแบบต่อเนื่อง และจุดเด่นที่ขาดไปไม่ได้เลย เกมนี้ฟาร์มของกันได้แม้ออฟไลน์ครับ สิ่งที่ผมชอบเลยสำหรับเกมนี้ครับ คือธีมอวกาศนี่แหละที่มาแบบไม่ซ้ำชาวบ้าน บวกกับงานภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลที่ดูสวยล้ำแบบไม่หนักเครื่อง ระบบการเล่น auto ใส่กันมาแบบไหลลื่น ไม่รก และมีอะไรปลดล็อกเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากได้เกมที่ไม่วุ่นวายครับ Stellar Traveler จัดได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าลองมากๆครับ อันดับที่ 7 Crystal Knight เกม IDLE RPG ที่ดูเผินๆเหมือนว่าจะธรรมดาครับ แต่พอลองเล่นจริงก็ต้องบอกเลยว่าลงตัวกว่าที่คิด ซึ่งภายในเกมนี้เราจะได้จัดทีม 4 ตัวละครออกตะลุยด่านไปเรื่อยๆ พร้อมระบบการสลับตัวละครระหว่างสู้ที่ทำให้เกมนี้ไม่น่าเบื่อจนเกินไป ภาพภายในเกมครับมาแบบแนวแฟนตาซีเป็นสไตล์การ์ตูน size mini ดูเพลินแล้วก็เล่นง่าย ไม่ซีเรียสแต่ว่าจัดเต็มระบบการเล่นกันมาครบถ้วนเลย เช่นเรื่องของการอัปเกรดการฟาร์มของที่สำคัญมีภาษาไทยกันมาให้พร้อม เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่อยากได้เกมเอาไว้เล่นเพลินเล่นยาวๆไฟล์เล็กสเปคต่ำครับ เกมอันดับที่ 8 Boomerang RPG ถ้าคุณกำลังอยากได้เกมเบาๆเล่นสนุกบรรยากาศไม่ซีเรียสไม่ตึงมือจนเกินไปต้องมาลองดูเกมนี้ครับกับ Boomerang RPG เราจะรับบทเป็นนักสู้ที่มาพร้อมกับอาวุธบูมเมอแรงคู่ใจลุยด่านฟาดศัตรูกันเป็นร้อยแบบมันๆและก็แน่นอนว่าตัวเกมมีการปรับอัปเกรดบูมเมอแรงกันได้ปรับรูปลักษณ์เพื่อเพิ่มความโหดกันเข้าไปอีกนะและนอกจากนั้นครับยังสามารถพัฒนาหมู่บ้านภายในเกมกันได้อีกด้วยงานภาพกราฟิกเน้นความน่ารักสดใสแบบฉบับของความเล่นง่ายนะครับไม่ต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันก็สามารถเล่นเกมนี้กันได้แบบชิลๆแล้วพื้นที่ติดตั้งภายในเกมไม่เยอะจนเกินไปครับเป็นเกมแนว idle สายปั่นสายฮานะครับเล่นฆ่าเวลาได้ดีอีกหนึ่งเกมนะครับ อันดับที่ 9 Trails of Cold Steel ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ของ The Legend of Hero ต้องมาลองเกมนี้กันครับกับ Trails of Cold Steel เป็นเกมแนว Idle RPG ที่หยิบจักรวาลของ Tales มาใส่ในมือถือกันไว้ได้ครบถ้วน เราจะได้จัดทีมตัวละครดังจากภาค Cold Steel ออกลุยภารกิจกันแบบชิลๆแต่ว่ายังคงมีระบบการเล่นจัดกันมาเพียบ ทั้งการสะสมเหล่าตัวละคร อัปเกรด combo นอกจากโหมดหลักแล้วยังมี dungeon หอคอย และ cutscene สวยๆให้ได้ชมกันอีกเพียบ และที่ชอบเลยครับคือยังคงกลิ่นอายและเสน่ห์ของต้นฉบับเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน เล่นง่ายฟาร์ม auto ได้ ใครไม่เคยเล่นภาคหลักมาก่อนก็เข้าใจกันได้ไม่ยากละครับ เกมอันดับที่ 10 Miner Settlement สำหรับเกมนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาครับ แต่ถ้าใครกำลังมองหาเกม Idle ที่เล่นเพลินๆชิลๆสะสมของบริหารบ้านเมืองไปได้เนี่ย Miner Settlement ถือว่าน่าลองนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ออกขุดแร่ขายของอัปเกรดอุปกรณ์ และก็ค่อยๆฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่ง จุดเด่นสำหรับเกมนี้มีการฟาร์มของให้เอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ออนไลน์ และจากที่ลองเนี่ยจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินมากๆ มีของให้เราปลดล็อกกันเยอะ แล้วก็ปลดล็อกกันได้เรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนครับ ทั้งพวก workbench ตัวละครเสริม แล้วก็ quest ที่ทำกันได้แบบไม่ซ้ำซากเลย ใครอยากได้เกมจริงจังเนี่ยต้องข้ามเกมนี้ไปก่อนนะ แต่ถ้าคุณอยากได้เกมเล่นแบบชิลๆผ่อนคลายผมว่าเกมนี้โคตรสุดละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Mystic Hero พามาดูกับอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นในช่วงนี้ครับ เป็นมิตรต่อสายฟรีกันอีกสักเกมนะกับ Mystic Hero ซึ่งสำหรับเกมนี้จะมาในแนว Idle RPG ที่รวมเอาเหล่าตัวละครที่เราคุ้นเคยจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้มากมาย โดยล่าสุดเขามีการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาภายในเกมกันแล้วด้วย และได้รับเสียงชื่นชมมาเรื่อยๆครับ ไม่ขาดสายด้วย rate กาชาที่พอรับไหวนะ ไม่เกินเกินไปแถมยังมีการแจกโค้ดฟรีกันอีกเพียบ ตัวเกมจัดกันมาแบบลื่นๆ ไม่กินสเปคสูงจนโอเวอร์ แถมรูปแบบการเล่นก็ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นยามว่างได้ดีนักแลครับ ใครสนใจนะอย่าลืมแวะไปจัดกันดูได้ครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 12 Go Go Muffin เกมมือถือแนว Idle ครับที่ใส่ความเป็น MMORPG เข้าไปด้วยนะ ให้เราเล่นเป็นนักรบตัวจิ๋วออกผจญภัยในโลกแฟนตาซี ซึ่งเกมนี้โดดเด่นด้วยระบบ Full Idle Auto Battle ครับ ที่คุณสามารถปล่อย auto กันได้เต็มรูปแบบ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ยังต้องการความสนุกในการเล่นเกมกันอยู่ โดยการเล่นหลักๆ แล้วจะเน้นการตะลุยไปกับเพื่อนๆครับ โดยระบบ Co-op ที่จอยกันได้สูงสุดกว่า 4 คน ให้ออกท้าทายบอสตะลุย dungeon หาอุปกรณ์สวมใส่ที่ rare มากยิ่งขึ้น กราฟิกถือได้ว่าค่อนข้างน่ารักเลย มาในธีมสดใสแบบอนิเมะแถมภายในเกมนี้ยังรองรับภาษาไทยกันด้วย ใครอยากได้เกมผ่อนคลายในสไตล์แฟนตาซีภาพน่ารักเกมนี้ต้องลองกันละครับ เกมอันดับที่ 13 Slayer Legend เกมมือถือที่ดูเรียบๆครับ แต่ว่าแอบติดง่ายกว่าที่คิด เกมนี้จะให้คุณเล่นเป็นฮีโร่ลุยเดี่ยวไปเรื่อย ฟาร์มของปลดล็อก skill แล้วก็ reset กลับมาเก่งทุกครั้งครับ จุดเด่นที่น่าสนใจครับ เป็นการจัดวาง skill combo แล้วก็ปรับรับให้เหมาะกับการเล่นตามสถานการณ์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนแหละว่าเกมสไตล์นี้เล่นง่ายเล่นชิลแต่ถ้าอยากจริงจังครับก็ยังมีการวางแผนที่เยอะพอสมควรละอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคือกราฟิกเกมนี้ทำออกมาเรียบๆไม่หวือหวานะแต่เรื่องความลื่นนั้นก็จัดกันมาแบบเต็มที่แล้วใครอยากได้เกมแบบประเภทพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆนะฟาร์มของกันได้ทั้งวันแบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอลองดูเกมนี้ละกันครับ อันดับที่ 14 Grand Saga Idle Knight X Knight เกมมือถือแนว Idle จาก IP ตัวดังของ Grand Saga ครับที่ในคราวนี้มาในรูปแบบเล่นสบายไม่ต้องเฝ้าจอกับเขาบ้างนะ หลังจากที่มีหลายเกมนั้นทำกันมาครับ จุดเด่นสำหรับเขาเนี่ยคือตัวละครที่น่ารักแล้วก็ artwork จัดเต็มลิขสิทธิ์แท้กันมาเองแบบไม่ต้องห่วงเลย และระบบการเล่นฟอร์มทีมตัวละครปั้นค่าความสามารถต่างๆ ปล่อยฟาร์มกันได้ทั้งวันทั้งคืนครับมีโหมดล่าบอส arena และก็เหล่ามินิเกมให้เราได้สนุกแก้เบื่อกัน หลักๆ แล้วก็เป็นเกมสไตล์ Idle นะครับมีอะไรทำเรื่อยเปื่อยไปเยอะเล่นชิลๆง่ายๆสบายๆ อัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่ครับ ภาพค่อนข้างใช้ได้ไฟล์ไม่ใหญ่เกินไป ใครเป็นแฟนของซีรีส์ Grand Saga ลองแวะไปจัดกันดูได้เลยครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปวันนี้ครับกับ Mobile Legends Adventure เกมนี้ก็หยิบเอาตัวละครจากจักรวาลของเกม MOBA อย่าง Mobile Legends ครับมาทำเป็นรูปแบบเกม Idle ที่เน้นเล่นง่าย และก็ระบบครบถ้วนใช้ได้ไม่แพ้เกมไหนแล้วครับ เราจะได้จัดทีมตัวละครฮีโร่ที่คุ้นหน้าคุ้นตาครับ ลงต่อสู้แบบ auto ค่อยๆ ปั้นทีมของเราให้เก่งมากยิ่งขึ้น มีทั้งโหมดเนื้อเรื่อง arena กิจกรรมต่างๆ ให้เราเล่นวน loop กันแบบไม่รู้จบ จุดเด่นคงอยู่ที่ตัวละครนี่นะครับที่มาจาก Mobile Legends กราฟิกค่อนข้างดูดี ระบบการอัปเกรดทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากจนเกินไป มือใหม่ก็เล่นกันได้ โดยรวมแล้วถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกม Idle RPG นะที่เล่นเพลินจัดทีมสนุกเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เกมแบบเล่นง่ายไม่เครียดจนเกินไปแหละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 15 อันดับเกมมือถือแนว Idle เล่นสบายฟาร์มได้บอทชิวๆกันนะครับ ใครชอบสายนี้หวังว่าจะถูกใจเกมกันบ้างนะ ลิงก์ดาวน์โหลดของแต่ละเกมใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้กดดูตรงเพิ่มเติมกันได้ และใครอยากให้แนะนำเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ อย่าลืมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ